มันมีหลักฐานเชื่อมโยงกันเห็นไหมครับ ผมจะให้ดูปึ๊บนะครับ นี่ก็คือลายนี้ครับ ลายนี้ ขุดพบที่ บ้านโนนวัดนะครับ บ้านโนนวัดนี่ก็เก่าแก่มากนะครับอ่า ก็ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ปีนะครับอ่า เพราะว่าบ้านโนนวัดเนี่ยก็ เก่ากว่ายุคบันเชียง แต่ยุคบันเชียงนั้นเมื่อทดสอบ อ่าโดยแลบของทางมหาลัยเพนซิลเวเนียนะครับที่เป็นผู้ขุดพบครั้งแรกสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ประเมินไว้ว่า เครื่องปั้นดินเผา ลายเขียนสีที่เก่าที่สุดของยุคบ้านเชียงก็ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ปีนะครับ เพราะฉะนั้น บ้านโนนวัดนี่อยู่ลึกครับบ้าน บ้านปราสาทก็อยู่ลึกสี่ สี่เมตรนะครับผมเออคือก็คือ บ้าน บ้านเชียงผมไปดูแล้วก็ ลึกไม่เท่ากับ นะครับลึกไม่เท่ากับ บ้านปราสาทอยู่ลึกนะครับบ้านปราสาทหลุมศพบ้านปราสาทอยู่ลึก สี่จุดห้า เมตรนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเราจะตีความว่าเป็น สามพันห้าร้อย ปีก็ได้นะครับโครงกระดูกนั่นนะนะครับแต่ว่านักวิชาการเขาก็ให้แค่ สามพัน นะครับถึง สองพันห้าร้อย ปี นะครับประมาณนั้นนะครับก็ ก็แค่ สามพัน ปีนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับมันเป็นรอยต่ออันนี้ก็ภาพวาด อ่า อ่า สามพัน ถึง สองพันห้าร้อย ปีใช่ไหมครับอ่าพบที่ อ่าประจวบเขาสามร้อยอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดใช่ไหมครับ โดยกรมคณะกรมศิลป์ที่หนึ่งราชบุรีนะครับอ่า แล้วก็นี่ ขุดอยู่ใต้ดินแล้วก็เอาขึ้นมาโชว์ลายนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันตรงมันเชื่อมโยงกันนะครับอ่าแสดงว่าพวกเขารู้จักกันนะครับ <laughs> เออนี่ลาย สามพัน ปีก็นี่ก็ลาย สามพัน ปีนะครับหรือว่าลาย เจ็ดพัน ปีก็ได้ถ้าตรวจสอบนี่ก็ คงจะเก่ากว่าของอ่า อ่าของยุคบัญเชียงนะครับบ้านโนนวัดลายลายเขียนสีแบบนี้นะครับที่ประเมินกันไว้ สามพัน สามพัน ปี สี่พัน ปีแต่เขาก็ลงความเห็นแค่ว่ายุคสำริดนะครับนี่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  ผมถ่ายมาเนี่ยสีออกมา เครื่องปั้นดินเผายุคสำริดนะครับ อ่า เนี่ยก็คือก็คือเนี่ยนะครับผมขยายมาใกล้ๆให้ดูลายนี้นะครับเพื่อเมื่อผมมาเห็นลายนี้อ่าเพิ่งเอามาโชว์นะครับผมก็ นักวิชาการที่ค้นพบน้องปังปอน สามหมื่นปีน่ะ ก็ เกี่ยวโยงกับลายเขียนสีนี้ด้วยว่าอยู่กันมาหลายยุคนะครับ แต่ยุคนี้มันก็ไม่ต่ำกว่า สามพัน ปีเพราะว่าหลักฐานบ้านโนนวัดมันช่วย <laughs> อันนี้อยู่ใต้ดิน